รองเท้าเขาก็วางสูงสูงพี่น้อง <laughs> สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดียามเช้า เช้าวัน เช้าวันที่ยี่สิบสี่เนาะ เห็นนั่นหัวขาดปะ อ่ะถอยมาอีกนะ สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกหกแปดเนาะมาเล่นสปริง เล่นสปริงอยู่สวนรมณีนาถ ออกกำลังกายล่ะพี่น้อง เล่นสปริงก่อน เดี๋ยวก็เล่นลูกกลิ้งต่อ <coughs> ก็ก็ออกแล้วล่ะล่ะเขาก็มานั่งถ่ายคลิปเล่นก่อนกลับเนาะ ถ่ายคลิปเล่นก่อนกลับ เมื่อยอยู่เด้พี่น้อง บ่ได้นับล่ะ มันอันบิดหลาย <laughs> บิดหลายจนข่อยบ่ได้นับแล้วพี่น้อง บ่แม่นร้อยสองร้อยเทื่อละบ่ จริงๆมื้อหนึ่งเขาก็บ่ได้เล่นหลายหรอกพี่น้อง เล่นประมาณนั่นร้อยเที่ยเนาะ บางคนเขาเล่นเช้า หกสิบเที่ยงหกสิบแลงหกสิบถ้าเขามีเวลาจั่งซี้นะแต่ข้อยบ่มีเวลาขนาดนั้นข้อยก็เล่นตอนเช้าอย่างเดียว รวบทีเดียวเลยยามมื้อแลงมาข้อยบ่ค่อยอยากออกกำลังกายพี่น้องเพราะว่า เราเฮ็ดงานเมื่อยแล้วน่ะแหม ทำงานเหนื่อยแล้วมันก็ไม่อยากออกกำลังกายเนาะเพราะว่า ร่างกายเรามันเมื่อยล้ามาแล้วน่ะแหม ข้อยก็บ่อยากมาออกจั่งซี้นะ ข้อยก็เออออกยามมื้อเช้าตื่นมาก็ ดีกว่านอนเคลียร์มือถือเล่นจั่งซี้นะก็มาทำคอนเทนต์ไปนำเนาะ ทำคอนเทนต์ไปนำ คันกินก็บ่ได้กินแล้วล่ะ <laughs> กินก็บ่ได้กิน ทำคอนเทนต์มาสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่สวนรมณีนาถจั่งซี้นะยามมื้อเช้าอากาศดีอยู่ ถึงมันสิบ่มีลมบ่มีหยังแต่ว่ามันก็ ไคกว่าอยู่ห้องน่ะแหมอยู่ห้องมันอบอ้าวเนาะ อ่ะเล่นลูกกลิ้งต่อพี่น้อง เล่นลูกกลิ้งต่อ <coughs> โอ้ย เปียกหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยเสื้อข้อยมันถืกพื้นพี่น้อง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอ้ย เมื่อยพี่น้องเมื่อย ออกกำลังกายหลายเติบอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อย มาแต่ตีห้าพู้นเนาะ มาแต่ตีห้า <laughs> ตื่นแต่ตีอั่นสี่กว่าสิอาบน้ำแล้ว กว่าสิเฮ็ดหยังแล้ว กินกาแฟกาแฟ ชงกาแฟกิน ย่างออกจากห้องกว่าสิฮอดสวนเนาะก็ตีห้าพอดี ตีห้าพอดี ก็มาออกกำลังกายแต่ตีห้าก็ตอนนี้ก็ได้สามสิบสี่สิบกว่านาทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวข้อยก็กลับแล้วพี่น้อง อืม เล่นสปริงยามเช้าเนาะ อืม เล่นไปเรื่อยๆกล้ามก็มาเองพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ